เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะเนี่ย แตกกอนะคะ หน่อค่ะ ออกมาสวยเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าใช้เป็นประจำนะคะ จะได้แบบนี้เลย สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับฟาร์มคุณแม่เปล่งค่ะ เป็นยังไงคะเพื่อนๆ สบายดีกันไหม ช่วงนี้นะคะ ฝนตกทุกวันเลย ฟาร์มคุณแม่เปล่งก็โดนน้ำท่วมไปนะคะ แต่ยังดีนะคะ ฟาร์มคุณแม่เปล่งเนี่ย ทางเราเนี่ยปีที่แล้วเนี่ย ฝนตกน้ำท่วมค่ะ ปีนี้เราก็เลยทำถมที่ให้สูงขึ้นนะคะ ปีนี้ก็เลยผลกระทบน้อยค่ะ เรามีคำถามจากเพื่อนๆนะคะว่าไม่มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยใช้อะไรแทนกันได้บ้าง วันนี้นะคะฟาร์มคุณแม่เปล่งก็เลยจะมาทำให้ดูค่ะว่าใช้อะไรนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยฟาร์มคุณแม่เปล่งก็ไม่มีค่ะ เราก็เลยใช้สิ่งนี้นะคะ รับรองค่ะสิ่งนี้ก็แทนจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงได้นะคะ ในระดับหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมๆกันนะคะ ว่าเราใช้อะไรนะคะ ก่อนจะไปรับชมนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเพจฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องแม่เปล่งล้านวิวของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับส่วนผสมนะคะ ก็เช่นเดิมนะคะ เราจะมีนี่ค่ะ อันนี้นะคะ ตัวเอกเลย อันนี้ก็คือ นมเปรี้ยวนั่นเองนะคะ นมเปรี้ยวยี่ห้ออะไรก็ได้เพื่อนๆก็หามาเลยค่ะ อันนี้ก็ประมาณหนึ่งร้อยซีซีนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ชูรสค่ะนะคะ ชูรสก็หนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังค่ะ สองช้อน สองฝานะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่าทำกันยังไงค่ะ
วิธีการใช้นะคะ เราก็จะใส่นะคะ เนี่ยค่ะ นมเปรี้ยวนะคะ ใส่ลงไปในนี้เลยนะคะ นมเปรี้ยวหนึ่งร้อยซีซี ใส่ไปในน้ำห้าลิตรนะคะ แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ สองฝาค่ะ เราจะผสมกันอย่างนี้เลยนะคะ แล้วเพื่อนๆก็เอาไปราดรดนะคะ เพื่อนๆจะใช้นะคะ ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ แนะนำให้ใช้ สิบห้า วันหนึ่งครั้งนะคะ ไม่ต้องใช้บ่อยนะคะ เพราะว่าหน้าฝนเนี่ย ถ้าเกิดเราใช้อะไรบ่อยๆเนี่ย มันก็นะ มันจะชุ่มเกินไปนะคะ อันนี้ก็ ชูรสนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะนะคะ ใส่ลงไปแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยก็คนให้เข้ากันนะคะ ก็นะคะ เสร็จแล้วก็เอาไปใช้ได้เลยนะคะ เพื่อนๆ วิธีนี้น่ะเราก็ใช้เป็นประจำอยู่แล้วนะคะ เพื่อนๆ รับรองนะคะว่ามันก็ได้ผลนะคะ แล้วก็ต้นโตเร็วนะคะ แตกหน่อดีด้วยค่ะนะคะ ใบเขาก็จะสดนะคะ ก้านแข็งแรงด้วยนะคะ รากก็เดินดีด้วยค่ะ อย่างเช่นต้นนี้นะคะ เมื่ออาทิตย์ก่อนนะคะ ยังไม่มีลูกเลย ตอนนี้ลูกสวยแล้ว โตแล้ว โตเร็วด้วยค่ะนาราเรืองภพของเรานะคะ อันนี้เราก็ทดลองใช้นะคะ อันนี้ก็ดีมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะแตกหน่อขึ้นเยอะเลยนะคะ เพื่อนๆลองเอาไปใช้ดูนะคะ เดี๋ยวเราไปทำการราดรดพร้อมๆกันค่ะ บอนสีที่แตกหน่อดีๆนะคะ เราก็ใช้สูตรนี้เลยค่ะ เพื่อนๆ ดินนะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ดิน เพื่อนๆต้องสังเกตบ่อยๆนะ ว่าดินของบอนสีเนี่ยมันแน่นหรือเปล่า ถ้าแน่นเนี่ย เพื่อนๆก็ดูเลยนะคะ เดี๋ยวจะเกิดอาการรากเน่าได้นะคะ เพื่อนๆ อ่ะ ทีนี้เราก็เอาส่วนผสมของเราที่เราทำไปเมื่อกี้มาลดได้เลยนะคะ ลดไปแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆ ลดไปที่กกแบบนี้ค่ะนะคะ ลดไปนะคะ ต้นไหนที่เพื่อนๆอยากจะให้เขาแตกหน่อนะคะ อยากให้เขาแตกหน่อให้เขา มีลูกเยอะๆให้เขาแข็งแรงนะคะ ก็ลดลงไปเลยเช่นนะคะ
อย่างค่ะ
ต้นเล็กๆอย่างเงี้ยก็ลดไปได้นะคะ ลดไปเลยทีละน้อยๆแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเขาก็โตเองรับรองค่ะ เขาจะโตสวยแน่นอนนะคะ
แน่นอนค่ะ
ก็สิบห้าวันครั้งก็ดีนะคะ เพราะว่าอันนี้คือฮกหลงที่เราจะทำแปลงฮกหลงนะคะ เราจะทำแบบนี้ค่ะ ลดสลับกันไปนะคะ กับสูตรต่างๆที่ฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะทำให้ดูค่ะก็ได้ผลนะคะ ได้ผลดีมากๆด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะ อยากจะเอาไปลองใช้ดูก็ใช้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆติดตามเรามาโดยตลอดก็จะเห็นนะคะ แรกๆเนี่ยเราปลูกไม่กี่ต้นเองตอนนี้นะคะฮกหลงเราแตกเป็นพุ่มเยอะแล้วนะคะ อีกหน่อยเราก็จะทำเป็นแปลงยาวเลยละค่ะ เป็นยังไงคะ สูตรนี้ก็ไม่ยากเลยนะคะ เพื่อนๆลองเอาไปใช้กันดู ถ้าเพื่อนๆมีคำถามอะไรก็สามารถที่จะเขียนมาถามฟาร์มคุณแม่เปล่งได้ส่วนต้นนี้นะคะ
ได้ค่ะ
เราก็ใช้เป็นประจำนะคะ ใบเขาก็ใหญ่เกินไปนะคะ คือต้องหยุดใช้แล้วนะคะ ใบใหญ่ใบโตนะคะ ก้านใหญ่ก้านยาวก้านแข็งแรงค่ะเพื่อนๆ ก็ลองเอาไปใช้กันดูนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้บอนสีสวยต้นใหญ่อย่างฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะ ก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูค่ะ ก็ได้ผลนะคะ ฟาร์มคุณแม่เปล่งใช้ได้ผล แต่ถ้าเพื่อนๆมีคำถามอะไรมีปัญหาอะไรที่พอ ฟาร์มคุณแม่เปล่งสามารถจะตอบได้นะคะ ก็เขียนมาได้นะคะ เราก็ยินดีตอบนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามีคำแนะนำอะไรเนี่ยฟาร์มคุณแม่เปล่งก็ยินดีรับคำแนะนำนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการปลูกบอนสีและไม้ฟอกอากาศมากๆนะคะ ก็วันนี้ก็สวัสดีนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ